It's your boy Mindset. You know how we do it. This one's for you, baby. Do you know that right now I'm in love with you? ลองรู้บ้างไหมว่ามี somebody trying to break us
ทำอะไรคะ
ขอทำเชือกใหม่
ทำไมต้องทำเชือกใหม่คะ
อันนี้มันไม่เท่
โอ้โห มันไม่เท่ อ่ะ เราขึ้นเครื่องแล้วเรียบร้อย กลับสู่ภาษาไทยแล้วกัน ภาษาอังกฤษไม่น่ารอด ทริปนี้ไปเที่ยวที่กรุงปารีส
ตึงตึงตึง
เทปนี้พิเศษเพราะว่าแต่งหน้ามา ไม่ธรรมดา
แหมใส่เต็มที่เลย
ใช่ ผมก็ไดมา
ผมใส่
ไดที่ร้านสยาม อารมณ์เสียมาก สี่ร้อยห้าสิบ แพงมาก
ทำไมปกติควรจะเท่าไหร่
ผมสั้นแค่เนี้ย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็พอแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้
ไม่เห็นเป็นนักแสดงน่าจะมีตังค์
ไม่เกี่ยวค่ะ นักแสดงก็จ่ายเท่าคนอื่นค่ะ
เอ้ยวันนี้เรามีสไตลิสต์สุดเก๋มาด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ทริปนี้เราไม่ได้เที่ยวแบบกะโหลกกะลานะคะ เราเที่ยวแบบมีสไตลิสต์มาด้วย เพราะฉะนั้น ทุกวันเราจะต้องมีสไตล์ เราจะต้องแต่งตัวแบบ
ยู ยูเตรียมเสื้อผ้ามาสู้ไอได้หรือเปล่า
เต็ม อยู่ว่าเลยนะ
สู้ได้หรือเปล่าเสื้อผ้ายูอ่ะ
สู้ได้หรือเปล่าเหรอ
ใช่ แล้วเราก็มีช่างกล้องพิเศษของเราด้วย
ใครคะ
ยูบอกสิ
พี่จอร์จ ฮาดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับผมจอร์จ
เหมือนมากอะ วันนี้แต่งตัวมาเหมือนพี่จอร์จมาก ไปล่ะ แล้วเดี๋ยว landing แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Hello
อ๋อ
ถึงแล้วตอนนี้ มื้อแรกหลัง landing
ที่จริงก่อน landing ก็กินไปแล้วนะ
แต่วันนี้เราต้องกินเยอะๆเพราะเราจะต้องใช้แรงนะ เราจะต้องไปช้อปปิ้ง แล้วพี่ว่าไงครับพี่
พี่กินอย่างเดียวเลยนะ
ขอชิมนี่หน่อย ต้องล้างป่ะเนี่ย
ได้เลย ไม่ต้องล้างหรอก
อันนี้คือเอามาจากไหนอ่ะ
ญี่ปุ่น
มันมันยังได้เหรอ
เธอ นี่มันเน่าหรือเปล่า
เออ <laughs> Oh my god นี่คือสตรอเบอรี่เน่า <laughs> อย่างนี้ต้องสแกนกันหน่อยแล้วล่ะเพราะว่าอาจจะเน่าทุกอัน
เน่าแค่ พี่อิ่มแล้วดูดิเอาหยิบมาเน่า
เน่าแค่อันเดียวที่เอาหยิบมา จะให้มันซอกแซกทำไม
ไม่ร้องไม่ร้อง
จะให้ซอกแซกทำไม
อะไร
คุณนะคุณน่ะแหละ
ก็จะได้แบบ
เดินมั่ว
โอ้อะไรอะ อันนี้คือเราจะไปเอ่อตึกที่มีแต่แบบ street ทั้งตึกเลย
ของสตรีท
ชื่อซิ
Citadium
เนี่ยสามสี่ชั้นแล้วก็เป็นแบบ street ทั้งอันเป็นสวรรค์ที่อยากมามาก
ชอบที่สุดใช่ไหมคะคุณปอ
แล้วมันก็มีแบบมีทั้งของที่แบบโอเคไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ย
แพงไม่แพงปนๆกันไปตาดีได้ตาร้ายก็เสีย
วนๆกันไปเนี่ยมีชั้นสามชั้น ร้านอะไร
ร้านเลเลสฟิโลโซฟี
ร้านนี้เรามากินครั้งที่สองแล้วเนาะ
อันนี้ครั้งที่สองค่ะต้องบอกเลยว่าร้านนี้
ใช่
duck confit อร่อยมากแล้วก็
ใช่ นี่ของไอ เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพาเต้อะ แล้วยูสั่งอะไรไป
แฮมสเปนนะคะ อร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้คือจานเด็ด
อย่าลืมมาทานนะคะ
duck duck confit ที่ มีชื่อมาก คือร้านนี้เขามีชื่อที่ว่า duck confit ถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
ยูลองชิมซิแล้วบอกซิว่าอร่อยป่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
โอเค
ค่ะก็อย่างแรกเลยต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะที่ได้มาทริปดีๆ แบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่ Exclusive มากเลยนะคะกี้ก็เคยมาฝรั่งเศสหลายครั้ง เคยมากับทัวร์ด้วยแต่ว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนที่แบบว่า Exclusive ค่ะ แล้วก็ของรางวัลจะเป็นอะไรค่อยไปรอลุ้นกันที่หลังละกันเนาะขอให้วันนี้สนุกสนุกๆนะคะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ใครคิดว่าพื้นฐานไม่ดีเลยมีไหมโอ้โหแม่เจ้า ซื้อกล้องดีเชียว
เย้
เย
เรามาถึงแล้วนะ เราเออ
้
เรามาที่
หัวไอไม่เคยเหลือเลย
เรามาที่หอไอเฟลเห็นไอเฟลป่ะนี่โอเค
ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาร์กี้เขาจะต้องมาเป็นแบบเอ่อให้กับผู้โชคดีได้ถ่ายรูปเขา แล้วก็
ค่ะ
พี่จอร์จต้องมาสอนสอนเขาถ่ายรูป
อืม
แล้วก็มีแอลลี่แอลลี่ฮัลโหล
แอลแอลลี่
เล่จะต้องมาช่วยแบบเซต
เป็นสไตลิสต์ให้
สไตลิสต์ทำอะไรนู่นนี่นั่น
ในวันนี้
เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันที่นี่ โอเคไหม
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นไง เป็นไงแอลลี่
จมูกแบบเปียกมากเหมือนขี้มูกไหลตลอดเวลา
หนาวไหม
จมูกกี้แดง
แล้วกรอบด้านข้างมันมาจากไหน
มาจาก เย้
เย่เย
เรา
่
เราเฮ้ยข้ามถนนก่อน
ตอนนี้ มาถึงที่
เรามา
เอ้ยแดงยังอะ
เรามาถึงที่ไหนนะ
สะพานอเล็กซานเดอร์ที่สาม
อะไรปาเล่ปาเล่อ่ะ
ไม่ใช่ปาเล
อ่าเขาบอกว่า
่ สะพานอเล็กซานเดอร์ที่สาม
ใช่
ข้างหลังนี้เป็นอันเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
เพราะหมวกอยู่ใหญ่ไงก็นี่ไงปาเล่เนี่ย
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่
ปาเล่เหรอ
เออ
แล้วปาเล่คืออะไร
แล้วก็ ปาเล่แปลว่า palace ภาษาฝรั่งเศส
โอ มา โอมา
โอเคป่ะ
โอมา
แล้วก็เราจะเดินไปดูสะพานอเล็กซานเดอร์อะไรเนี่ยเป็นไงเป็นไงถ่ายรูปเป็นไงแฟชั่นเซ็ต
โอ้ แฟชั่นเซ็ต
อ่าพี่จอร์จถ่ายนะ
บอกเลยว่าแอบเขินนิดนึงเพราะว่าระหว่างที่กำลังแบบว่าถ่ายอยู่ระหว่างที่กำลังเผยอปากอยู่ก็มีแก๊งแอฟริกา
อ๋อเข้ามาซื้อ
เข้ามาขายของระหว่างที่เรากำลังถ่ายแฟชั่นอยู่อ่ะและที่สำคัญ
ผ่านตัดหน้ากล้องเลย
เรียกฉันว่า
ว่า
เลดี้กากา <laughs> ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะดูนี่
สะพานนี่ครับนี่คือสะพานอเล็กซานเดอร์ที่สามอย่าถามว่าประวัติมาเป็นมายังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อะไรอะไรไอถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ไม่ใช่หันไปดูรถเฟอร์
โอ
เมื่อกี้มีรถเฟอร์ขับผ่าน
โอ้อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้
น่ากินจัง
อันนี้นะคะมาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าอันนี้คืออะไรอันนี้นะคะคือ green ลิ้นติ้วลิ้นติ้วคืออะไรไม่รู้
ถั่ว
อ่ะถั่ว from เลบวย
เหลือป่วย
ฟอร์มอะไรนะฟอร์มที่ไหนนะ
เลบวย
เลอบวยที่ไหนตอบสิ
อ่ะไหนชิมให้ดูหน่อยครับ
ไหน ชิมซิอร่อยไหม
โอ้ยกลิ่นมันเขียวมากเลยอ่ะ
อร่อยปะ
โอเคคล้ายๆเหมือนที่พ่อทำให้กิน
อ่าเอ้ยมาแล้วอันนี้คือ beef steak
ใช่บีทรูทป่ะ
อะไรอะไร
อะไรก็ไม่รู้น่ารัก
นึกว่าบีทรูทปอกเปลือกแต่พี่จอยบอกว่ามันคือ radish
ไหนลอง
ใช่ใช่นี่ไง
ไหนแอลลี่ชิมหน่อยแล้วบอกหน่อยว่าเป็นไง
ชิมชิมนี้ก่อนนี่
บิวลองชิมอันนั้นหน่อยสิ
ไม่เดี๋ยวชิมแครอทให้ดีกว่า
แม็ก
นะคะพอ
ถึงแล้วมาที่รูที่จริงมากี่ทีกี่ทีก็ต้องแวะมาสักนิดนึงเนาะพิพิธภัณฑ์
ทำอะไรอ่ะ มาถ่ายรูป
มา เขาเรียกว่าเสพศิลปะ
เสพศิลปะ
มันอยู่ในหัวใจ
อ่า พอกนะครับ ก็ได้มา Big Camera ก็ กล้องของมาร์กี้ <laughs> ให้ผมมาเป็นผู้ติดตามแล้วก็มาเก็บถ่ายรายการนะครับ เพราะว่าเราทำรายการเอ่อท่องเที่ยวอยู่
ไอ
ชื่อ ป๊อกกี้ on the run นะครับ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเข้าไปอยู่ในเทปนี้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งท่านนะคะที่อยู่ร่วมกับเราในทริปนะคะ คุณป๊อกน่ารักมาก ๆ นะคะ
ถึงแล้วตอนนี้มาถึงอยู่ที่ Museum National History เอ่อ National มันเป็นเหมือน
คืออะไรอ่ะ
museum ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ก็จะมีพวกสัตว์สตาร์ฟไว้นะคะ เขาบอกว่าที่จริงเนี่ยมันจะมีหลายตึก มีตึกที่เป็นพวกเอ่อโครงกระดูกไดโนเสาร์ แต่ว่าวันนี้ที่เรามานั้นจะเป็นแค่ตรงที่เป็นพวกสัตว์สตาร์ฟนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า
ไป
I'ma do it all night ไม่เอาไม่โกรธได้ไหมแล้วที่วันนั้นมันทำไม่ไหว Tonight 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 Tonight
ครับ
อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเอ่อเหมือนว่า compare กันว่า ระหว่างช่วง Middle Age อะค่ะช่วงเอ่อหลายพันปีที่ผ่านมา ถ้าครอบครัวคนหนึ่งมีสี่คน ขยะที่เขาใช้เขาทิ้ง รวมกันสิบวันจะได้ก้อนเท่านี้ ซึ่งมันก็จะมีเป็นพวกกระดูกเอยหินเอยอะไรเอยบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติใช่ไหม
ส่วนใหญ่ที่เป็นธรรมชาติ รวมกันแล้วสิบวันจะได้ก้อนเท่านี้ แต่ณปัจจุบัน
อ่า
ณปัจจุบันสำหรับครอบครัวที่มีสี่คนก็
อันนี้คือครอบครัวที่มีสี่คน
สี่คนสิบวัน
สิบวันจะได้ขยะเยอะขนาดนี้แล้วให้คำถามกันว่าตอนนี้
ก็ ขึ้นหรือลง
จะไซส์ไหน ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ อ่ะเฉลย
เฉลยคือเท่าเดิมค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ของเยอะขึ้นก็ตาม แต่ว่ามันก็จะเอาไปใช้รีไซเคิลตอนนี้คือคนเรารู้จักการใช้รีไซเคิลแล้วก็รีไซเคิลมากขึ้น แล้วเขาก็หวังว่ามันจะน้อยลงเรื่อยๆ ตามกาลเวลานะคะ เป็นทริปที่แบบ ได้ความรู้มาก
ใช่ช่วงนี้บอกเลยว่าความรู้แน่น
เหมือนมาทัศนศึกษา
<laughs>
อ่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
บอกว่าห้องนี้คือห้องเออเขาเรียกว่าอะไรอะสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือกำลังจะสูญพันธุ์อย่างเช่นอันนี้อันนี้คือของจริงเลยนะคือเอ่อ
สัตว์ กำลังจะ
staff ว่า
คือตอนแรกเข้ามาแล้วเห็นสิงโตคือตกใจมากว่าสิงโตเนี่ยนะสัตว์สูญพันธุ์
อ่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิงโตที่ลักษณะแบบนี้ไม่มีแล้ว
อืม
ก็คือว่าเหมือนว่า เหมือนพันธุ์มันคงเปลี่ยนแปลงไปอ่ะแบบเนี้ย
คนละพันกัน
เออแบบนี้แล้วก็
อ่ะเขาบอกว่าตัวขวาเนี่ย ที่สูญพันธุ์เพราะว่าโดนล่า
ตัวเนี้ย
โดนนายพรานเนี่ยฆ่า
โดยการฆ่า
ส่วนตัวซ้ายเนี่ยโดนจับเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าคนโรมันเนี่ยเอามาสู้กับ gladiator
เอามาทำเป็นเกม
เออถ้าคนเคยดูหนังเรื่อง
เกมสู้สัตว์
Gladiator ที่เขาเอามาแล้วอยู่ในในฮอที่เป็นสมัยเก่า
อืม
แล้วก็ให้คนเป็นนักรบอะไรเงี้ยเหมือนทาสอะไรพวกเนี้ยมาสู้
สู้สัตว์
เออ
ซึ่งส่วนมาก คนยังอยู่แต่สัตว์ตายค่ะ
อ่ะแล้วก็แล้วก็ในห้องเนี้ยถ้าในห้องเนี้ยคือเป็น staff หมดเลยแล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีส่วนที่เอ่อไม่ได้มีปิดอย่างเงี้ย
อืม
แต่ห้ามจับเพราะว่าสารเคมีที่ staff พวกนั้นน่ะเป็นอันตรายกับคน
อืม
วิชาการปะล่ะ
ที่จริงสัตว์หลายๆตัวที่เราเห็นเรา
ดูลองดูดิลองดูแววตามันดิ
แววตามันเป็นลูกแก้วอยู่
เหรอ
เออ ตามันย่อยสลายคุณ
ฮาริดูนี่ดิ ฮะ
ท่าอย่างเงี้ย ยูทำเหมือนแมวเมื่อกี้นี้ดิ ไม่เหมือนเลยยูต้องใช้
เอ้า
inner
ไม่ได้โอเคเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกัน เอ่อ ถึงเวลากินข้าว เรามากินร้านอาหารที่แบบอร่อยมากที่ฝรั่งเศส
ใช่ ร้านนี้มิชลินสตาร์เลยนะยู ร้านอาหาร
ไทย
ไทย
อะไร
หอมมาก
นี่ครับอาหารของเรา
ผัดผัก
ผัดผัก แกงเขียวหวาน
มาเดี๋ยว
ไข่เจียวหมูสับ
เดี๋ยวชิมผัดผักให้ก่อนว่าเป็นไง ดี เรียกว่ามุดรูของแท้
เรียกว่ามุด บอกว่าดูคุณนายเขานั่งอยู่ในรถ
และตอนนี้ทางด้านซ้ายมือของเรา
อุ้ยโทษครับโทษครับ หนาวไหม
ไม่หนาว หนาวค่ะ ไม่ถ่ายเขาได้ยังไง